สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกๆคนค่ะ พบกับคุณครูวาสนาค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมบัติของวัสดุ และการนำกลับมาใช้ใหม่ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันในเรื่องของสมบัติและการเลือกใช้วัสดุค่ะ ในการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุนั้น เราจะต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุต่างๆ ที่เหมาะสมต่อการนำมาใช้ทำวัตถุ ตามวัตถุประสงค์ในการใช้งาน ตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ วัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุตามวัตถุประสงค์การใช้งานจากภาพนะคะ ก็คือกระทะ เราไปดูว่าวัสดุอะไรที่เรา นำมาใช้ทำกระทะค่ะ ในตัวกระทะนะคะ เราจะทำจากโลหะ เนื่องจากโลหะนำความร้อนได้จึงทำให้อาหารสุกค่ะ ในส่วนของด้ามจับกระทะสีฟ้านะคะ ก็จะทำจากพลาสติก เนื่องจากพลาสติกไม่นำความร้อน เมื่อนำมาใช้ทำด้ามจับ ด้ามจับจึงไม่ร้อนค่ะ ไปดูตัวอย่างอื่นๆกันค่ะ มาดูตัวอย่างการเลือกวัสดุมาใช้งานโดยพิจารณาจากสมบัติของวัสดุกันค่ะ จากภาพนะคะก็คือภาพของเสาเหล็ก โดยเสาเหล็กนะคะ ทำมาจากโลหะ โดยสมบัติของวัสดุนี้นะคะ ก็คือโลหะ จะมีความแข็งทนทานรีดเป็นเส้นหรือเป็นแผ่นได้ เราจึงนำมาใช้ประโยชน์ก็คือ ใช้ทำวัสดุก่อสร้างเครื่องมือช่างเป็นต้น ภาพต่อไปนะคะคือภาพของอะไรคะเด็กๆ หม้อดินเผาค่ะ หม้อดินเผาทำมาจากดินเหนียว โดยดินเหนียวเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติก็คือ มีความเหนียวและจับตัวเป็นก้อนได้ การใช้ประโยชน์นะคะ เราจะนำดินเหนียวมาใช้ปั้นเป็นภาชนะต่างๆ เช่นโอ่ง หม้อ กระถางต้นไม้ เป็นต้นค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ก็คือภาพของกระทะ เราจะมาสังเกตกันที่ด้ามจับของกระทะนะคะ โดยด้ามจับของกระทะทำมาจากพลาสติกนะคะ โดยพลาสติกเป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติก็คือ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า การใช้ประโยชน์นะคะ คือใช้ทำหูหม้อ ด้ามทัพพี หุ้มสายไฟ ด้ามจับกระทะนะคะ เป็นต้นค่ะ มาดูในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่คือ การนำวัสดุหรือสิ่งของที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว กลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งนะคะ โดยนำมาใช้งานซ้ำหรือผ่านการแปรรูป เพื่อนำกลับมาใช้งานในรูปแบบเดิมหรือรูปแบบใหม่ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ กระป๋องนะคะทำจากโลหะนะคะนำมาทำที่ใส่ดินสอ ภาพที่2ค่ะ ขวดน้ำดื่มทำจากพลาสติก เรานำกลับมาทำเป็นกระถางปลูกพืชนะคะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้นมีประโยชน์ต่อโลก เพราะช่วยทำให้ลดปริมาณขยะลงและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะคะ นักเรียนไปดูประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ข้อที่1ค่ะ ช่วยลดปริมาณของขยะ 2. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว 4. ค่ะ ช่วยลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ 5. ช่วยเพิ่มคุณค่าหรือมูลค่าให้แก่ตัววัสดุหรือขยะต่างๆ และ 6 ค่ะ ช่วยลดการเกิดมลพิษต่างๆ เช่น มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำค่ะ จบแล้วค่ะเด็กๆนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนดีๆจากอักษรเจริญทัศน์ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ